ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนะครับนะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็เข้าสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับนะก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม Minecraft เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าจำและในวันนี้เรามากันใน Minecraft ดาบพิฆาตอสูรอีกแล้วอ่าซึ่งวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวแต่ว่าเรามากับ
อ่าฮะ
นี่
ใครนะ
<laughs> สองหน่อยอีกแล้วนะครับนะก็
สาวเลือดไหน
ไปทำอะไรกันในลาวาเนี่ยเออขึ้นมาขึ้นมาแล้วนะก็ถ้าวันนี้นะครับแบบเราจะมาทำการเล่น
เอ
challenge กันนั่นเองนะครับก็คือจะไม่เป็น challenge ก็ไม่ได้นะมันก็เพื่อนเหมือนกับ Battle Royale นะครับนะใครที่รอดชีวิตถึงคนสุดท้ายก็เป็นผู้ชนะไปนะครับแต่ว่ากติกาก็คือเราเนี่ยจะสลับตำแหน่งกันทุกๆสี่นาทีนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ระวังตัวให้ดีแหละนะ
โอ้ ก็คือสลับว่าจากจากคนอัดคลิปกลายไปเป็นคนเล่นเฉยๆใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> อ๋อก็คือโปรแกรมอัดพังไปแล้ว
อะไรก็ไม่น่าใช่นะครับแล้วก็อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะกติกามีประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะก็ให้เวลาทั้งหมดสามสิบวินาทีเอ้ยสามสิบวินาทีมันบ้าเลย
นาที
สามสิบเร็วไปสามสิบนาทีนะครับสามสิบนาทีแล้วก็อ่าสิบห้านาทีสุดท้ายก่อนสามสิบนาทีเนี่ยอ่า
สิบนาที
border จะบีบนะครับนะแล้วก็สามสิบนาทีสุดท้าย border จะเหลือเพียงแค่สองร้อยบล็อกเท่านั้นนะจ๊ะอ่ะโอเคทุกคนพร้อมยังพร้อมยังฮะก็ถือว่า
อ๋อยังมี border ด้วย อ่ะ
ถามนี่ไม่ใช่ Manhunt เลยเนี่ย
เป็นการเอาชีวิตรอดปกติแหละ
นี่ไม่ใช่ Manhunt ก็คือเหมือนว่าเราจะแบบสลับที่กันอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่นี่ไม่ใช่ Manhunt นี่ ใช่นี่ไม่ใช่ Manhunt นะครับผม
โอ้
อ่ะโอเคทุกคนพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ่ะโอเคพร้อมแล้ว
เราเราเลือกทิศเลือกทางกันก่อนดีกว่า
อ่าโอเคเราไปวันนี้โอไปวันนี้เออไปวันนี้
อ่าเดี๋ยวไปทางนี้
อ่ะก็ ไม่ได้อะไรนะแต่ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับก็อย่าอย่า
ไปเดี๋ยวไปตะวันออกเฉียงเหนือ
อย่าอย่าอย่าโดนอสูรข้างขึ้นฆ่านะเออนะไม่งั้นเกมจบเร็ว
ได้
<laughs> สงสารนะเออให้ฆ่ากันเองดีกว่านะครับอ่ะโอเคทุกคนพร้อมยังฮะถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วนะครับนะผมจะทำการกด
ป้า
timer ภายในอีกห้า สี่
เฮ้ย
สาม
ป้าร้อนก่อนเลย
อะไร
รอมันร้อนเสร็จก่อน
อ๋อรอรอ
ร้อนอยู่ร้อนอยู่
ห้า
แต่
สี่ไม่มีทีมแล้วรอบนี้สามสอง หนึ่ง
ไป
ไปครับผม
ไปยัง let's go
โอเคครับตอนนี้เกมเริ่มแล้วนะเวลาเริ่มเดินแล้วนะไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยใครเปิดรูน portal ไอ้เร็วชั่ว
อืมนี่ไงโอ้โห ถือดาบแล้วดาบแล้วเฮ้ยแต่ครั้งนี้บอกนะต้องใช้นิจิรินนะเว้ยมาหาดาบนิจิรินของตัวเองนะฮะตอนนี้เวลาเริ่มเดินแล้วนะครับนะไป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 
ได้แล้ว
let's go let's go ครับผมนะ
ป้าเดินฟันเลยไหม โอ้เสียงซอมบี้มาก่อน
เอาตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อนการเอาชีวิตรอดต้องตัดไม้โอเคไปมาได้มาไม้แค่นี้พอวะไม่พออีกต้นนึงนั่นปึ๊บปึ๊บปึ๊บ step อันเอาชีวิตรอดนะฮะเดี๋ยวดูคุณฝ้ายก่อนคุณฝ้ายวิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมาเลยไปกันไปอะ
วันนี้มีสร้างบ้านสร้างฟาร์มไหม
ทำมาทำฟาร์มด้วยเหรอทำบ้านเลยเหรอ
สร้างบ้านสร้างฟาร์มหน่อย
ทำไม
อ๋อแบบว่างเกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเคผมพอละตัดแค่นี้พอแล้วนะแล้วก็ครับครับเลยนี่โอเคทำโต๊ะครับก่อน ครับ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 ปึ๊บแล้วก็ทำที่ขุดเลยแล้วกัน ที่ขุดแบบนี้แบบนี้อ่ะฮะฟึบอ่ะโอเคได้แล้ว
ตอนนี้ฟาร์มอย่างเดียวพอคือแบบไปต่อได้ละ
ฟาร์มเดียวเออฟาร์มเดียวฟาร์มเดียวไปแล้วไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วไปครับผมขุดดินขุดดินเออที่ขุดหินขุดดินนี่แหละ ยาวไปยาวไปเดี๋ยวต้องหาอาหารด้วยนะ
โอ้ยเล่นไม่เป็นเลย
ไปครับเล่นยังไงวะไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย
ปกติยิงแต่คน
เดี๋ยวๆเจอคน
เออเล่นแต่ยิงคนอ่ะ
แล้วผมหาเมืองแล้วไม่รู้ละไปแล้วนะเออแต่ก่อนลงเมืองนะหาอาหารกันดีกว่าเฮ้ยเจอหมูแล้วอุ้ยเจอหมูด้วยโอ้ชุดนี้มาแพงอยู่ต้องขอสักหน่อยละนี่เดี๋ยวมานี่มานี่มานี่เออมานี่ มาเหมือนนะเออเรามันจะอดตายกันด้วยนะด้วยความหวังดีนะฮะ เฮ้นี่นี่ตายไปซะเฮ้ยเจอวัวด้วยโอเคทั้งหมูทั้งวัวเออดีว่ะ มามีมีมีใครจะแบบว่าทำการค้าผมมาเนี่ยผมมีเนื้อเยอะมากเลยเนี่ย
วินาทีด้านขวานี่คือเมื่อครบอ๋อก็คือ
อ่าเสียทีไงเสียทีเสียทีปั๊บจะทำการสับตำแหน่งนะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเตือนอีกรอบนึงนะจ๊ะโอเคอุ้ยเจออินุสเกะด้วยสวัสดีอินุสเกะอ๋อนายทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ถ้ารับตำแหน่งนี่คือสุ่มเหรอ
ใช่แล้วมันจะสลับกันนะฮะไม่รู้นะว่าใครจะได้สลับตำแหน่งกับใครนะฮะอยู่ที่ให้ต้องให้คุกกี้ทำนายกันนะปัจจุบันนี้อุ้ย
ไม่อ๋อ
โอ้โหอะไรวะ
เพชรเหรอตัง
ไม่ไม่ใช่มันโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เร็วไปเป้าไอ้ตังเร็วไปเป้า
บ้าน
ตังรีบเหรอเลือดมุสันตัง
ไม่คือบ้าน ไม่ใช่คือคือบ้านอยู่ดีบ้านมันสปาวทับหัวผมเนี่ย เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมาดู
คือที่ไหนวะมันคือเอ่อขอดูก่อนนะฮะ อ๋อเอ่ออะไรวะ น่าจะเป็นคฤหาสน์ของใครสักคนนะฮะเออจริงๆเล่นมาหลายรอบขนาดนี้ยังจำไม่ได้ดีนะ ไม่เข้าใจจะมาสปาวติดหัวทำไมเนี่ยโอ้โหเกือบตายแล้วนะฮะเฮ้ยตอนนี้ฟาร์มก่อนไม่ได้ได้มันจะตัดตอนไหนแล้วโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้สึกว่าในนี้มันจะมีของให้เราหรือเปล่านะฮะไม่รู้ไม่รู้เราต้องเราต้องรีบรู้ก่อนโอเคมีไหมมีไหมมีไหมไม่มีตรงนี้มันไม่มีอะไรเลยนี่หว่ามีอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวโดนซอมบี้เซิร์ฟตายกัน
เอารีบเหรอ
เจอเสือเจอเสือแล้วเจอเสือแล้วเจอเสือแล้วโอเคเฮ้ยอีกสามสิบวินะอีกสามสิบวิสิบวิสามสิบวิตรงนี้มีอะไรบ้างโอเคมาละเอางี้ผมรู้แล้วผมรู้แล้วใช่ไหมผมนี่ทำอย่างนี้ดีกว่าตึกตึกโอเควันนี้มาเจอแล้วนะฮะหมดเวลาแล้วโอเคตอนนี้สามสองหนึ่ง
ไม่นะ
ปึ๊บอ่าเฮ้ยโอ้โหแล้วใครมันอยู่กลางอากาศวะเนี่ย
อยู่ใน
อ่า
อยู่ในบ้านด้วย
เฮ้ย อ่า
อุ้ยอ่าเรารู้แล้วนะใครสลับใคร
อ่า โอเคยังรู้อยู่ดีอยู่ดีอยู่ไปมานานโหเกือบตายแล้วแหมเห็นไหมแล้วรีบฟาร์มรีบฟาร์มไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยเชี่ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ
รีบฟาร์มรีบฟาร์ม
ใครฟ้าผ่าฟ้าผ่าอะไร
ได้เหล็กแล้ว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 โอเคไปไปไปพวกคุณอยากเจออสูรกันยังฮะพวกคุณอยากเจออสูรกันยัง
อยากเจอดาคี
เอ้ยยังไม่
เฮ้ย
ถึงเนาะ
มืดเลย
เฮ้ยยังไม่มืดเลยอยากให้มันมืดบ้าง มืดมากนะ
อยากเจอมืดว่ะโอ
เออปอน้อุ้ยอุ้ยกลับไปอุ้ยอุ้ย
นี่ไง ทาสหมา
จะเป็นชีวิตมัน น่ากลัวจังวะ
อ่ามืดละ
โอ้
ชีวิตน่ากลัวมากละ
เสียงอะไรเสียงอะไร
โอเค อุ้ยโอ้โหรู้เลยนะฮะฟังเสียงรู้เลยนะฮะเดี๋ยวก่อนขอเล็กก่อนขอเล็กก่อนอุ้ยอุ้ยจะตายละ
เอ้ยเพลงอุลตร้าแมน
จะโดนกาเบลทับตายเนี่ยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำไอ้นี่เราทำทำเตาทำเตาเผากันเลยดีกว่านะฮะเตาเผาแต่ว่าไม่มีโคเลยว่ะโคหายไปไหนหมดวะ
ฟันธนู
โอ้มีแต่เด็กไม่มีโคเออมีใครมีโคไหมทำการค้ากันไหมโอ้ไม่มีเลยว่ะ
เฮ้ยนี่ไง
เดี๋ยว
โคไหมเนี่ย
นั่นใครอะ
นี่ไง
ไม่เจอโคเลยอะเฮ้ยเราจะไม่ขึ้นนะฮะอุ้ยตอนกลางคืนเหรอกลางคืนมันไม่เฟี้ยวอ่ะ อยากจะแบบสว่างสว่างหน่อยได้ไหม
เฮ้ยหน่วยพิฆาตเออขอบคุณครับ
เอ อสว่างสว่างหน่อยได้ไหม ยังไม่เฟี้ยวกลางคืนมันไม่เฟี้ยวไปไปเรารีบหาโคกันดีกว่าหาบ่ออื่นฮะบ่อนี้มันไม่ได้นี่ไม่ได้เลยนะใครเลือกที่เนี่ยบอกเลยใครอยู่ในเหมืองนี่คือแบบว่า คือแบบคิดได้ไงอ่ะคิดไม่ได้มันอยู่ในเหมืองนี่วะฮะโอเคไปดีกว่า
ไม่ได้ตั้งใจอยู่ในเหมืองตั้งใจโดดลงไปตอนหนึ่งวิอะ
โอ้โห โอ้นี่แผนฆาตกรรมนี่มาจะเจอเหมือนตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บอ่ามีขอโอ้ยไม่มี เห็นไหมเนี่ยโอ้ยโคไม่มีทำไมเมื่อที่อื่นๆอ่ะที่ได้เซิร์ฟเวอร์อื่นนะโคเยอะๆนะตอนนี้มันไม่มีเลยว่ะ ไม่ตายเนี่ยไม่ทันไรเลยเอ่อตรงนี้มีทางลงไหมไม่มีด้วย อะไรมันโอ้ยเจอโคแล้ว
ตีแรงจังอ่ะทำไมตีแรง
เจอโคแล้วเจอโคแล้วขอโคก่อนขอโคก่อนโอเคโคมาโคมาอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะโคมาล้วนๆล้วนๆเน้นๆเน้นๆมาเลยมาเลยมาเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคงั้นผมเผาเลยแล้วกันนะฮะไม่จะไม่เสียเวลานะฮะอ่าเอา furnace มาวางตรงนี้ปึ๊บอ่ะฮะแล้วก็ผมจะเผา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 เนื้อกันแล้วกันนะเออทีนี้จะมาทางชีวิตก่อนนะฮะโอเคไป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 ระหว่างนี้ก็ขุดขุด coal ก่อนขุด coal ไปฮะขุด coal ปึ๊บ
ขุดบ้านก่อนตอนนี้
ปึ๊บ ขุดบ้าน บอกแล้วอย่าเพิ่งรีบตายนะเออเดี๋ยวเกมเร็วอะไรอย่างงี้นะโอเคไปไปไปแบบมันจริงไม่แน่นะเว้ยแบบวิ่งไปเจออสูรแล้วก็โดนอสูรฆ่าตายเงี้ยเออแต่ยังไม่ดูสมเพชไปหน่อย
ก็ตูมไปเลยอย่างเงี้ย
เออดูสมเพชไปหน่อยนะฮะเออหินด้วยหินหนึ่งสองสามโอเคเอามาปึ๊บปึ๊บ
แย่มาก
สิบโอเคโอเคตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีจะพาแล้วนะโอเคเดี๋ยวนะผมเผาเหล็กด้วยเผาเหล็กด้วยโอเคโอเคไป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 เออระหว่างนี้ก็ทำอะไรว่าขุดโคกันแล้วกันไม่รีบนะมันเป็นคนไม่รีบมันเป็นคนไม่รีบ โอเคเดี๋ยวสิบวินะเอ้ยสามสิบวิสามสิบวิ สามสิบวิตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วแปดนาทีแล้วนะแปดนาทีครึ่งแล้วนะแปดนาทีครึ่งแปดนาทีครึ่งจังหวะนี้ยังไงโอเคได้ครับผมว่าผมพอละตรงนี้พอแล้วนะฮะเผาพอละเก็บไปดีกว่านะฮะโอเคเหลือ
สิบสามสิบ หาของต่อไป
จะวับจะวับยังจะวับยัง
อีกยี่สิบวิ ยี่สิบวิยี่สิบวิวันนี้เราทำนี่ดีกว่านะฮะเราทำไหนๆก็ทำทำ pickaxe เหล็กเลยดีกว่าโอเค pickaxe เหล็กปื้อเฮ้ยเฮ้ยสิบเก้าแปดเจ็ดโอเคเก็บก่อนเก็บก่อนห้าสี่สามสองหนึ่งฮึบ อุ้ยโอ้โห ใครมาอยู่ใกล้ลาวาวะ
อีกแล้ว
ใครมาอยู่ใกล้ลาวาวะโคตรโคตรชั่วเลยอะ
ชั่วชั่ว ใครอยู่ใต้น้ำ ชั่วร้ายมาก
โคตรชั่วเลยนะฮะแหมจะเห็นรอบสังหารกันอีกอะได้เล่นกันอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โอ้ คุณน้ำโอ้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 
นี่อุ้ยแต่ดีนะเหมืองตรงนี้ก็ใหญ่อยู่นะเนี่ยเอออย่างนั้นก็ยังดีนะพามาแถวนี้โอเคเดี๋ยวผมเผาเหล็กอีกนิดนึงแล้วกันเผาตรงนี้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวก็รู้นะว่าผมจะเอาเหล็กไปทำอะไรนะ ต่อมาเจออสูรว่ามีอสูรให้ยังวะไอ้บอสสูรสักหน่อยอะไรเงี้ยเออ
ไม่เจอเหมืองเลยยังไม่เจอเหมืองเลย
เจอเหมืองนะเนี่ยโอ้อยู่ในเหมืองเบื่อแล้วนะตอนนี้เวลาผ่านไปสิบนาทีแล้วนะเว้ยเออสิบนาทีแล้วนะ
โอ้ยจมเลยอ่ะ
ว่าผมก็จะทำชุดเกราะแต่ไม่เอาเราไม่ชุดเกราะไม่ต้องนะชุดเกราะเปลืองนะ
ทำเองตัว
เฮ้ย นี่ไงเจอแล้วหมู่บ้านไฮโลเจอเลย
โอเค เดี๋ยวแล้วผมก็จะทำการคราฟเจ้าสิ่งนี้ครับผมนี่โอเคมาแล้วก็ <coughs> นี่แล้วกันอ่า
ถ้ามันเป็นที่เดียวกันเราทำไงวะฟ้า
เป็นที่เดียวกันก็ก็พับใกล้ๆกันไงเออก็พับใกล้ๆกันไงเออ
ตีกันได้
ก็คือแบบว่าวับมาก็ใส่นัวเลยนะไม่รู้นะบอกแล้วนะเจอหน้ากันอุ้ยตกใจเฮ้ยริจิอยู่แล้วบนวะ
นี่ อ่
อยู่ในบนนั้น
มีคนสะดุ้งมีคนสะดุ้ง
นะ โอเคโอ้ยเป็นเป็นหุ่นยนต์มี creeper ด้วย creeper ไม่ต้องยุ่งเลยนะ
เฮ้ย
ไม่อยู่อุ้ยเสียงซอมบี้ก็มานะฮะน่ากลัวมากไม่รู้ผมไปแล้วแล้วใครเสียงระเบิดไม่ได้เสียงระเบิดไปดีกว่านะฮะเราไม่อยู่แล้วนะฮะโอเคโอ้โหลำบากขึ้นอีก แม่งเอ้ยลงได้ลำบากตอนขึ้นอีกนะฮะโอเคไป ปึ๊บปึ๊บขุดขึ้นไปแล้วกันตอนนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วนะฮะยังไม่ได้ทำอะไรเลยว่ะโอเคผมว่า ไม่นานมันก็จะวาร์ปอีกแล้วว่ะไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย โอเค ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องทำสักหน่อยแล้วนะฮะ มันจะขึ้นข้างบนแต่ว่าผมว่าผมขาไปดีกว่าเอออันนี้นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมนี่อย่างนี้นะฮะแล้วก็ทำการแล้วต้องแบบ protect ตัวเองนิดนึงนี่โอเคไปไปไปผมจะไต่ขึ้นมาแบบนี้กันเดี๋ยวอีกไม่นานฮะไม่นานปึ๊บปึ๊บนี่ ปึ๊บ เออโอเคไปก่อนนะปึ๊บโอเค
เฮ้ย
เหลืออีกเหลืออีกโอ้โหถึงหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีกว่าๆนะฮะหนึ่งนาทีกว่าๆไต่ขึ้นไป
ใคร ใครสอนใช้เสื้อเนี่ย
ไป ใช้
<chuckles>
ผมใช้ไม่เป็นเหรอวะโอ้จบละนะดีแล้วนะฮะไม่ต้องใช้นะฮะใช้ไม่เป็นก็ไม่ต้องใช้นะฮะ เก็บไว้เก็บไว้เถอะนะฮะโอเคมาขึ้นมาแล้วโอ้ยกว่าจะขึ้นมาข้างบนได้อ๋อนี่ยังอยู่แถวนี้เลยนี่หว่าไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
อืม
โอเคงั้น
สลับยังเหรอ
อยากตบอสูรสักนิดนึงอ่ะเหลืออีกหนึ่งนาทีนะฮะดูเวลาข้างนี้ฮะปึ๊บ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 ห้า
ก็ดูดิ อุ้ย
ก็แบบว่าอยากจะแบบสักหน่อยอ่ะสักหน่อยอะไรอย่างงี้โอเค
นี่นะ ก็แบบว่าเสือใช้ไงวะ
แต่ว่า ขอเลยนะฮะขอเลยนะอย่านะอสูรอย่าเกิดนะครับนะไม่ใช่อสูรอย่าเกิด ขอแบบข้างขึ้นไม่ต้องเกิดนะแต่ตัวอื่นเกิดมาได้นะไม่กลัวตอนนี้เหลือเวลาอีก
การที่รอจูบอยู่นี่ไงตัวอะไรถือพัดวะ
ไม่นาน
<chuckles> ตัวอะไรถือวัดอะ <chuckles>
ไปรู้นะระวังนะตอนนี้ผ่านไปจะสิบห้านาทีแล้วนะครับนะ
อุ้ยไฟระเบิด
เอาละต้องระวังตัวดีๆนะตอนนี้เหลืออีกสามสิบวิจะวาร์ปสามสิบวิจะวาร์ปอุ้ยเจออสูรแล้ว
ไม่ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่โดมา
เจออสูรแล้ว
ไม่ใช่โดมาไม่ใช่พัดโดมา
เจออสูรแล้วว่าเจออสูรแล้วว่าอสูรมานี่หน่อยขอตัวเดียวพอนะขอตัวเดียวมานะเอ้ยอย่าเพิ่งวาร์ปได้ไหมขอตบก่อนตบก่อนอย่าเพิ่งวาร์ป ไม่ได้วะไม่น่าจะได้นะขออย่างนี้ไม่น่าได้
วาร์ปหาหลังแน่เลย
โอเคไม่น่าได้โอเคเก้าแปดเจ็ด หก ห้า
ควรออกจากที่นี่
สี่ สามสองหนึ่งฮึบ
ครับ
วาร์ปแล้ว
ใคร
เย่
โอเค
ใครไม่เจอ
โอ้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 
เฮ้ยทำไมเหลี่ยมกันจังเลยอ่ะ
ใครไม่เจอเกโกะ
ไปเล่นแรงกันจังเลยอ่ะ
ไอ้ป้าดูดิไอ้ป้าคอนเทนต์เหรอ
คอนเทนต์คอนเทนต์นะคอนเทนต์นะโอเควิได้ทองมาเยอะโอเคนี่ใครอยู่ในบ้านเนี่ยนะ
กูพาใครเข้าหมู่บ้านไปวะ
ใครเจอ ใครเจอเกโกะใครเจอเกโกะ
ใครอยู่ในบ้านเนี่ยอุ้ยเจออสูรแล้วนะโอเคเจออสูรแล้วขออสูรตัวหนึ่งมานี่มานี่ไอสูรนู่นไอสูรกากๆมานี่เร็วนี่เร็วฉันต้องกลายเป็นนักฆ่าอสูรเออมาแล้วโอเคตอนนี้มาขึ้นมาปุ๊บปุ๊บโอเคเอ้าไปตกกับนักนะโอเคไม่เป็นไรเรากินบารมีได้นะกินบารมี
ตั้งมันเจอได้ไง
Demon Slayer มาเลยพวกฆ่ามันฆ่ามันเร็วเออฆ่ามันฆ่ามันเออเรียบร้อยแล้วนะเป็นไงโอ้โหกินบารมี Demon Slayer
เรียบร้อย
ไปเขาตีกันเองนะฮะโอเคอุ้ยตรงนั้นมีนั้นมีอะไรบ้างนะตรงนั้นมีเหมือนกับอุ้ยใครระเบิดอะไร
อสูร
ใครระเบิดอะไร
อะไรคือเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยใครอะมันคือตัวอะไร
เธอไปตัวเลย ผมช่วยไม่ได้อะผมไม่รู้จะช่วยคุณยังไงอะแต่ผมนี่อ่า
เฮ้ยนี่ โอ้ขอบคุณมากขอบ โอ๊ยโอ๊ย
ก็ตายดิ
แป๊บเดียวตายเลย
โอ้เศร้านะฮะโอเคเรียบร้อยอู้ตายแล้วนะแตกไปหนึ่งนะฮะสวยพี่สวยนะฮะ
มันคือใคร
โอเค โอเคแต่ตอนนี้เราได้เป็นนี่มานะเราได้เป็นนี่นะเป็นนักดาบแล้วเว้ยนักดาบแล้วโอเคนี่ได้ปลาอะไรปลาวารีอีกแล้วปลาวารีวารีบ่อยอย่างเลยฮะสวัสดี
ทำอะไรบินดูกันใหม่
ใครใครวาใครวาไปเจอเกโกะวะ
creeper เอ อ จะมีใครได้วะไม่มีคนเดียวอ่ะเออมีคนเดียวอ่ะคอนเทนต์เนี่ยคอนเทนต์นะฮะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบห้านาทีนะนะโอเคเดี๋ยวดูที่แถวนี้มีตัวอะไรหรือเปล่านะอุ้ยแต่ว่านี่เรามาอยู่ใกล้ๆกับเขานาตากุโมะเลยนะเนี่ย
ยี่สิบวิสุดท้ายโดนเกโกะไล่เลย
เออคอนเทนต์ไหม
ยังไม่ได้ปรับศูนย์เลย
คอนเทนต์ยังได้คอนเทนต์ไหมคอนเทนต์ โหแต่ โอ้ ว่าแต่เอ๊ะมีใครมีใครเอาชุดไอ้นี่ไปยังวะใครเอาชุดเรนโกคุไปยังมีใครหยิบไปยัง
ไม่รู้เห็นแต่คนใช้ปานวาลีอยู่แถวเนี้ยปานประจำช่องอยู่
อ๋อโอเคจับชนโอเคถ้าไม่มีแปลว่าต้องยังมันต้องยังอยู่นะฮะโอเคต้องหาต้องหาเจอปุ๊บอุ้ยอุ้ยเขาเว้ยเขาเว้ยนี่บินบินไปเรื่อยเลยนะ
<laughs> โอ้ ขอบินดูอ้าวมันเป็นมันเป็นแบบไหนอยู่มองเห็น
อ่าบินไปเรื่อยบินไปเรื่อยโอเค
เอ้า โอนเดี๋ยวโอนให้ยี่สิบบาทไปหาศูนย์มา
โอ้โหคอนเทนต์อีกแล้วเฮ้ยแต่มันจะว้าไปหาคุณไหมไม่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 มั้ง
ไม่มั้ง
ไม่มั้ง
เมื่อกี้มันคือตัวอะไรไม่รู้หน้าเหมือนปลาคาร์ฟอะ
โอเคโอ้ยแต่
แม่งตีทีเดียวตาย
หน้าเหมือนปลาคาร์ฟ ก็ ก็ก็คือเกโกะแหละก็คือน่าจะเป็นอสูรของเกโกะนะฮะถ้าอย่างนั้นน่ะ
ใช่ที่มันปล่อยออกมาได้อะ
อ่าคอนเทนต์เนี่ยคอนเทนต์
เร็ว
คอนเทนต์อีกแล้วอันนี้เหลืออีกหุ้ยตั้งนานกว่าจะวาร์ปปิ้งอาหารก่อนแล้วกันนะฮะโอเค ปึ๊บปิ้งอาหารปิ้งอาหาร
เมื่อกี้นี่กำลังโดนเกโกะไล่เลยประเด็น
เฮ้ยตอนนี้วงบีบแล้วนะฮะผ่านไปอะสิบห้าวิเอเท่าไหร่วะอ่าสิบ สิบห้ามันไกลไปอ่ะเอาสักนี้แล้วกันสิบนาทีครับผมนะสิบนาทีโอเคอุ้ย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 มีการเปลี่ยนเนาะมีเปลี่ยนเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเนาะไม่ไม่ให้อ่ะไม่ให้ได้ปะไม่ให้ได้ปะไม่ให้ด้วยไม่ให้เปลี่ยนนะไม่ได้ไม่ได้วันนี้ผมก็อยู่กลางน้ำเนี่ยนะสบายดูละนะมีใครมารังควานเรานะ
มี การเล่นสูตรนิดหน่อย
โอเคแล้วก็เผาเหล็กแล้วกันเผาเหล็กรอชิวๆนะฮะเผาเหล็กแล้วก็เผาเนื้อด้วยมาเผาเอาเผาหมูกันอันนี้โอเคชิวแล้วนะจริงๆเราไม่ต้องทำอะไรนะเราแบบว่านั่งเฉยๆแล้วก็ชนะได้แล้วจริงอะถ้าไม่เจออสูรข้างขึ้นก็คือชนะเรานะฮะมาวันนั้นระหว่างนี้รอเหล็กรอเหล็กเผาทายางซีแล้วก็เฮ้ยเอาจะวับด้วยว่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ได้เตรียมตัวเลยไม่ได้เตรียมตัวเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มา
โอ้ยไปเตียอีกาเฉยเลย ไม่ โอ้ย ฟ้านะอยู่ในตรงนี้ สุ่มเสี่ยงนะสุ่มเสี่ยงได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สุ่มเสี่ยงแบบนี้ไปเลยไปเลยไปเลยเช้าเลยเช้าเลยสุ่มเสี่ยงนะสุ่มเสี่ยงเกินนะ
ข้าวแวนลั่นทุ่งอะอยู่กลางกลางดง
เฮ้ กลางดงอ่ะอุ้ยอุ้ยโอ้โหสเกลสเกลสเกลแบบยุ่งนี่ไม่เอา creeper ก็ไม่เอา creeper เนี่ยมันน่ารำคาญจริงนะมันเป็นตัวที่มันไม่ควรมาอยู่บนโลกนะจริงไง creeper เนี่ย โอเคนะอันนี้ผมครับครับอะไรดีวะเอ่อ เหลือเว้ยครับอะไรวะครับอ๋อครับมัวครับมัวยังเผาไม่เสร็จเลยเมื่อกี้เออเดี๋ยวเผาเสร็จก่อนเผาอาหารเผาอาหารนะหมดนะเออโอเคเผาอาหารชิวๆไม่รีบนะไม่รีบแบบว่าเราไม่รีบนะเออ
เอ้ยยัง
แหมมีการข้ามวันอีกอะข้ามทำไม ข้ามทำไมเฮ้ยผมอยู่กลางแจ้งเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งข้าม อย่าพึ่งข้ามดิ อ๋อสู้เหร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 อเฟสสู้เหรอฮะมาดิ
เอามาดิไม่หาของแล้วมาดิ
มา
นี่มันเป็นการต่อสู้ของ <chuckles>
นี่นะการต่อสู้นี่ไม่ได้เอาปล่อยไปไม่ได้นะท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้อยู่กลางแจ้งนะน่ากลัวมากโอเคปุ๊บนี่เอาเอาเอาเปลี่ยนเอาเปลี่ยนสู้มาเปลี่ยนสู้นะเปลี่ยนสู้นะโอเค
เทพพิทักษ์ฟ้า อาจจะบอด
ถ้าจะบอก โอเคไปไปไปให้ก็ได้ให้ก็ได้แหมเดี๋ยวแบบว่าสงสารนะต่อให้นะแบบว่าเดี๋ยวแบบไม่มีของมาสู้ผมไงเออให้นะไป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  เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยก็ต้องต่อแล้วอ่ะไอ้เหี้ยสูงไม่เกิดเลยอ่ะ
เออแต่แต่ขออีกรอบนึงนะ <laughs> รอบนึงนะสมมันจะมาฆ่าผมนะโอเคไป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 เราไปหาที่กบดานดีกว่านะท่านผู้ชมนะที่กบดานละไปกลับไปที่บ้านดีกว่าโอเค
เดี๋ยวคงตายแล้วล่ะสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคงตายละ
อ่าพูดอย่างนี้นี่ไม่ ไม่แบบว่าไม่รู้จักเซียนปราณวารีซะแล้วนะโอเคสู้นี่สู้วิหน่อย
โอ้
นี
สู้วิหน่อย่นี่อุ้ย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 บังอาจได้ไหมได้อะไรไหมไม่ได้เลย
อุ้ย รอยาพิษนะ
โคตรเปลือง โอเคไม่เป็นไรนะโอ้ยาพิษก็ชิวๆนะอุ้ย
อุ๊ยเสียงระเบิดตังไปหามัน
อะไรวะ
เดินดูอุ้ย
อะไรวะตัวอะไรตัวอะไร
นั่น
อาคาซะไม่เอาไม่เอาไม่เอาขอโทษขอโทษขอโทษอุ้ยอุ้ยอุ้ยคนดูเดือดดูเดือดเลยกำลังสู้กับอุซุยนะโอเคไม่เอาไม่เอาไม่เอาอุ้ย
นี่ไง นี่ไง
อะไรอ่ะอ๋อสเกลเออดีดีฉันมีเดียวตรงนั้นนะโอ้โหตรงนั้นนี่ก็คุกกับโดมานะเออดีว่ะคือสงครามของเสาหลักนะฮะเราปล่อยไปสงครามเสาหลักก็ปล่อยเขาสู้ไปนะเราเราจะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้อีกาไอ้ไอ้กามันทันตกอีกเฮ้ยบล็อกก็จะหมดนะฮะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพาบล็อกก่อนเออพาบล็อกเพิ่มนะฮะปึ๊บปึ๊บโอ้ยเฮ้ยตายจะตายจะตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พิษนี่มันจะไม่หมดจริงเหรอวะเฮ้ยไม่ได้คิดนะอุ้ยได้คลิปซาลิมีนะโอเคเดือดมากปล่อยเขาสู้ไปไม่เอาไม่เอา
โอ้สูแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาอย่าพึ่ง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 โอเครอดแล้วนะโอเคเราจบด้านแถวนี้กันแล้วนะเออเข้าไปข้างในน่ากลัวนะปะนะโอเคเดี๋ยวนะแถวนี้ไม่มี
ขอเกาะบารมี อย่าปะ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะอุ้ยโอ้โหได้ยินเสียงระเบิดด้วยเดี๋ยวใครระเบิดกันแถวนี้ ทำระเบิดกันด้วย
อู้
ดาคีอะไร
อุ้ย
อู้
อุ้ย
อุ้ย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  อู
จบแล้วเหร้อ โอ้ชิลเกินอ่ะนะอ่ะโอเคก็เรียบร้อยแล้วผมก็เป็นผู้ชนะไปในรอบนี้แต่ว่าแบบเมื่อกี้มันเร็วเกินไงเดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกรอบไหมอ่ะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมว่านะเว้ยเรามาแบบว่าโอ้
ไม่ก็ เราได้จบแล้วเลย
นี่ไงดาคิ
ฆ่าตัวตายก่อน
นี่ไงดาคิ
อันนี้ไงดาคีใช่ไงดาคี
นี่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 ดับเบิลยู
ไม่ใช่
ที พี แอท เอ นี่นี่นี่เดี๋ยวมานี่ดีกว่าเราแบบว่า full combo เลยไหม เออแบบว่าเอาเต็มยศเลยดีกว่านะครับผมนะนี่นี่นี่เดี๋ยวผมเอา
ยังไงนะ
มันต้องอ๋อมันต้องกดเริ่มเกมก่อนค่อยกดเริ่มอันนี้ไม่ได้นะอ่ะโอเคเอาเป็นว่านี่นะผมจะ
อ่าใช่ใช่
set border ไว้ เก้าร้อยไม่ใช่ไม่ใช่เก้าร้อยหรอกนี่
ไกลอยู่นะ
สองร้อยบล็อกนะครับแล้วตรงนี้สองร้อยบล็อกนะก็จะโอ้โหมันก็ไม่ได้ไกลนะสองร้อยบล็อกนี่นี่นะฮะแล้วก็ใคร Battle Royale อ่ะใครอยู่คนสุดท้ายก็คนสุดท้ายก็ชนะนะครับอ่ะโอเคก็อันนี้เดี๋ยวผมกดเริ่มเกมนะหนึ่งรอบก่อนเช็คก่อนหนึ่งสองสามไปเอาสักสองนาทีแล้วกัน
อืม
เป็นยังเป็นเซิร์ฟเวอร์อยู่เลย
ทั้งสองนาที โอเคหนึ่งสองสามปึ๊บฮะโอเคทีนี้เดี๋ยวกันนะอันแรกคือให้ทุกคนอ่าเอาของก่อนนะครับนะเอาเป็น
อ่ามา
เอาเป็นชุดชุดหน่วยพิฆาตอสูรธรรมดานะแล้วก็ปราณที่อยากจะใช้เออ
โอเค
เอาเป็นเอาดาบปลานะไม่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 เอาดาบพวกตัวละครนะ โอเคผมก็อ่าเอาเป็นผมก็ต้องคงไม่ผ่านปานวารีหรอกอะผมต้องมาวารีแหละนะระดับนี้แล้วอ่าโอเคไปมันได้แล้วนะฮะโอเคแล้วก็อาหารนิดนึงก็ได้เออบอกอาหารนิดนึงนะฮะเอาเป็นขนมปังแล้วกันขนมปังกองนึงนะฮะโอเคไปฮะพร้อมยังพร้อมยังสามสอง
ได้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  พลาดปันมารีได้ไงอะครับ
แป๊บนึงแป๊บ
หนึ่ง
อ่ะปัด
นึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอเค
อ่าโอเควันนี้ผมปรับเป็น survival แล้วนะฮะอ่าโอเครอบนี้เราจะฆ่ากันด้วยดาบเท่านั้นนะฮะไม่เอาไม่เอาแบบอุบิเหตุต่างๆนะ
โอเคมา
<laughs> น่ากลัวมากอะไรพวกนั้นน่ากลัวมากโอเคพร้อมยังพร้อมยังทุกคนพร้อมยัง
ครับผม
นี่คือนิจิรินซอสแล้วก็ขนมปังเลยนะ
ใช่มังกรนึงแล้วก็ชุดหน่วยพิฆาตอสูรนะยูนิฟอร์มฮากามะแล้วก็ไกเตอร์นะฮะ
อ่าได้มา
โอเคพร้อมนะถึงจะต้องไปฮะเริ่มฮะโอเคตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับนะอู้ผมเห็นอู้หนูอู้มีคนพุ่งอยู่ตรงนู้นนะเราจะไม่ไปยุ่งตรงนู้นนะโอเคเราแบบว่าแน่นอนนะมันเป็นการ battle royale นะก็ต้องแบบว่าเอาชีวิตรอดไปนะฮะแต่ชิวๆชิวๆไม่รีบ
ก็ต้องมีตัดมงตัดไม้ด้วยป่ะเนี่ย
ตัดมงตัดไม้เหรอก็ได้นะถ้าคุณจะแบบจะจะตัดมงตัดไม้ก็ได้นะไม่ได้ว่าอะไรนะไม่เคยว่าโอเคไปแล้วโอเคตอนนี้วิอีกประมาณยี่สิบวิจะ warp นะอุ้ยมี monster hunter ด้วยผมมาจากไหนเนี่ยอุ้ย
ที่มันอยู่ในถ้
เฮ้ยบดีบดีบดีโรสเกะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วไปแล้วไปแล้วขี่ไปแล้วไปไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตามจะซ้อมได้ฮะแต่วันนี้วันนี้ยังไงเออว้าววันนี้คู่คิดว่าสู้ได้เหรอคิดว่าสู้ป่าผมได้เหรอเออห้าสี่สามสองหนึ่งปั๊บ
ำอ๋อ
ปึ๊บเอาโอ้โหแล้วใครมันมาอยู่ในน้ำวะเนี่ยโอเคอุ้ยพวกคุณสองคนนอนกันต่อปะเนี่ยสู้กันต่อปะเนี่ยเออ
มันไม่มีที่จะไป อุ้ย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 มาดิมาดิมา
เออจะดีเอาแล้วเหรอคุณเอาเหรอคุณใส่แล้วเหรออะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ได้ดิ เฮ้ยมันเปลี่ยนปันยังไงวะลืมลืมไม่ได้เล่น
กดกดกด R กด R กด R
เอากด R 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 เปลี่ยนปัน
อ่าโอเคผมบอกแล้วฮะผมไหนอยู่ไหนกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูเดือด
มามามา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยดูเดือดเหรอดูเดือดเหรอเดือดเหรอดูเดือดเหรอดูเดือดเหรอเอ้ยเดือดเหรอเดือดเหรอขอด้วยดิเอ้ยเดือดเดือดเดือดเอ้ย
อย่า อย่าทำกับผม อย่าทำผมพี่อย่าทำผมเลยพี่อุ้ยอุ้ยอย่าทำผมเลยพี่ผมไม่ได้
ได้ได้ไม่ได้นะ ได้ได้ได้ เออสวัสดีเออสวัสดีสวัสดีสวัสดีเอออุ้ยอุ้ยปันไฟปันไฟมาปันไฟมาปันไฟมาเฮ้ยปันไฟมามาปันไฟมามาโอเคจะไปไหนไปไหนอุ้ยอุ้ยไปนู่นแล้วนะโอเคผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วนะ
อุ้ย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  ป้าอย่าวิ่งไปอย่างนี้ดิ
หนึ่งนาทีอุ้ยอุ้ยอุ้ยพุ่งไปอย่างงี้อย่างงี้
ป้าอย่าวิ่งไปอย่างนี้
มันต้องดักพุ่งดัก
กูต้องป้องกันตัว
นี่โดนหนึ่งทีอุ้ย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 
เฮ้ย ที่ที่ใช้ปานเคลื่อนที่
เอ้ยปลาขึ้นที่ปลาขึ้นที่ก็เขาบอกว่าเลือกปลาที่ถูกต้องแล้วเลือกปลาที่ถูกต้องอุ้ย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 เดี๋ยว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 ไม่เอาแล้วไม่เอาละเออคุณสู้ไปนะผมอยู่แล้ว
ตัวระยำนี่ไง
ไม่กลัวแล้วโอเคสวัสดีเหลืออีกโอ้โหเหลืออีกหนึ่งนาทีนะอุ้ย
อย่าระยำเล็บ
อุ้ยเดือดว่าเดือดว่า
ไม่ถูกใจเลยอะ
ค่อยๆนะค่อยๆ step ค่อยๆปุ๊บปุ๊บ
ใครอัญเชิญเทพเจ้ามังกรเมื่อกี้
ดราก้อนบอลครบหกลูกเอ้ยเจ็ดลูก
อยู่กับก่อน เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเทพเจ้ามังกรเดี๋ยวเทพเจ้ามังกรเดี๋ยว
อุ้ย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 ถูกใจใช่เลยอะป้ายา
เอ้ยกลับไปก่อนเดี๋ยวเอ้ยกลับไปก่อนเดี๋ยวเอ้ยอุ้ย
ป้าอย่าทำผมเฮ้ยไม่เอาอย่ายุ่ง
อุ้ยมันเลือดน้อยจังอ่ะโอ้ยเลือดน้อยจังอ่ะเลือดน้อยจังอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยเอาลาดอ่ะ
สบายฝันดี
เอาลาดเฉยโอเค
ดูดิ
ได้นะอย่างนี้ได้นะได้นะได้ได้อย่างนี้ได้นะ
ที่หนูมาทำอ่ะ
เออได้นะโอเคตอนนี้เหลืออีกสิบวินะอ่ะมานี่จะไปไหนนี่หนีไปไหน
นี่มันเน้นวิ่งนี่หว่า
หนีไปไหน หนีไปไหนโอเคเจ็ดหกห้าสี่อุ้ยสามสองหนึ่ง ฮึบ
นี่
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
ข้ามีสูตรข้ามีสูตร
ยว้าไปละโอเคไปไหนไปไหนรีบเหรอโอเคอุ้ยเลือดก็เต็มหมดป๊อดดอป๊อดดออุ้ยเดี๋ยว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 ฮึบมาดิมาดิพุกมาดิพุกดิ พุกดิพุกดิเอออุ้ยหนีไปไหนวะหนีอีกแล้วหนีแล้วเหรออ่ะมานี่มานี่เร็วมานี่เร็วเร็วไปเบี้ยมานี่
โอ้ยไปแล้ว
ใจอะ
เร็ว
เล่นกับจิตใจ
เฮ้ยโอเควิ่งไปไม่เป็นไรไม่รีบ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  รีบนี่นี่โดนไปมันที่เฮ้ยทำไมคุณดาวมานานจังวะคุณดาวนานมากปันคุณดาวทีมาแล้วที่เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยพุ่งไปพุ่งมาอ๋อลืมไปใช้ได้อยู่ไม่กี่ท่าไงเออใช้ไม่กี่ท่าไงโอ้เออเออแต่เป็นไม่กี่ท่าทำมันเออมาสู้กับพี่อะยากไปแต่เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวดาบดาบอยู่ไหนนี่มานี่มานี่
เอออยู่ท่าเดียว วิ่งไปไหนนะ
วิ่งมาไหนวิ่งมาไหนวิ่งมาไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ยมานี่นะเจอเจอนี่หน่อยอุ้ยอือหือเจอมังกรโอ้โห ทีทีกระเด็นเลยว่ะ โอเคมานี่ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเออมาดิดีเขากลัวเขากลัวฮะอันนี้มาแล้วนะอันนี้ฮึบนี่เฮ้ยไหนวะ ไหนวะไปไหนไปไหน นี่นี่โดนด้วยดึงแล้วโดนโดนแน่โดนแน่ไม่รอดละแกไม่รอดละแกไม่รอดแล้วแกไม่รอด
อย่าหนีนี่เรียบร้อยฟาดตกน้ำ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ วิ่ง
เราก็วิ่งได้เหมือนกัน
เออเออเหนื่อยเหนื่อยฮะโอเคมาดิ
อุ้ย
วิ่งไปไหนอ่าวิ่งอย่างนี้ได้นี่วิ่งไปไหนล่ะแต่อันนี้ต้องต้องต้องแบบว่าต้องงัดของแข็งหน่อยละสักแบบว่าหนึ่งร้อยบล็อกอะไรอย่างงี้เออ กติกาอุ้ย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 ได้นะได้นะอุ้ยได้นะแรงอย่างนี้ได้นะเดี๋ยวดิเออวิ่งแข็งเออวะเนี่ยวิ่งแข็งเออไม่ไม่โดนไม่โดนโดน combo ไว้ combo เออมาดิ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 เดี๋ยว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 สองหนึ่ง ฮึบ นี่นี่มาข้างหลังมาดิเออมาดิมามามาไปไหนแล้วไปแล้วเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย มาจากไฟ
โอ้ผมได้อีกแล้ว
เออ
โอ้
เออ
โคตร
นี่แหละ
โคตรดัว
โอ้โอ้
แน่วันนั้นก็
ช่วยด้วยช่วย
อ่ะก็อ้าวอ้าว
ด้วยช่วยด้วย
คุณไปทำอะไรตรงนั้น
มันลงหลุมมันเออมันเยอะ โอ้ my god
ทำอะไรตรงนั้นวะโอเควันนั้นก็สวัสดีผมแต่กันเมื่อที่คุณตราไปก่อนแต่ก็ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด
มาแล้วมาแล้ว
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่ต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
วันนี้ผมแต่ที่ขอไม่ใช่แบบพันหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปจ้า
บายบาย
บ๊ายบายโอ้โห
ชนะมันเป็นสคริปต์เราทุกคน
อ๋อไปสุดอ่ะ
ไอ้เหี้ยเป็นสคริปต์
ยังไงวะ โอ้คาไปแล้วโอ้โอ้คาไปแล้วคาไปแล้ว